แล้วก็พันธุ์ธรรมดาก็พอแล้ว
แม่นครับ
มีพันธุ์ขาวบ่ พันธุ์ขาวเนาะ
พันธุ์ขาว พันธุ์ขาว สวยงาม มาดูป๋าอ้วน วันนี้ป๋าอ้วนขายมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จากไอ้บ้านแพ้วบ่ครับ เดี๋ยวอุดหนุน
แปดริ้ว
แปดริ้ว
น้ำหวาน
มะพร้าวน้ำหอม น้ำหวาน น้ำหวานๆนะครับ มาอุดหนุนป๋าอ้วนได้นะครับ ช่วงนี้
ที่เดิม ที่เดิม ทุเรียนหมด
ที่เดิม ที่เดิม ทุเรียนขาดตลาดครับช่วงเนี้ย หายากเนาะป๋าเนาะ มันแพงมันยังเนาะ
ทุเรียน
กินอันนี้ไปก่อนเลย ค่อยสลับ
ทุเรียนถือ แต่ว่าของบ่ขายเลย
นี่ เดี๋ยวอุดหนุน นี่นะครับป๋า
นี่เลยครับ
20 บาทครับ
เนื้อกำลังกินเลย
เออ เบิ่งเนี่ย นี่ปอกแบบ
ครับ ได้เลย
ป๋าบอกปอกแบบธรรมชาติ บ่ต้องซีเรียสอีหยัง บ่ต้องสวยงาม ท่านป๋าบอก นี่ มาอุดหนุนได้ครับ
มาได้เลย
ป๋าอ้วนขายที่เดิมนะครับ แกจะปอกไว้แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ปอกง่ายๆ มือสมังอยู่แล้ว
ใครมาขายต่อ บอกไปเลยนะ มะพร้าวเยอะ
เออ ใช่ มีส่งพร้อมครับ ส่งต่อให้พ่อค้าแม่ค้ารับไปต่อได้ สนใจติดต่อป๋าอ้วนได้นะครับเนี่ย ที่เดิม ที่เดิม ปักหมุดที่เดิม ปักหมุดที่ร้านยากันเองเภสัชได้ครับ ร้านป๋าอ้วน ทุเรียนหมอนทองตอนนี้มาขายน้ำมะพร้าวน้ำหอม
เรียนเบรกปีหน้าเลย ทุเรียน
อ๋อ เบรก อ๋อ ป๋ามันแช่น้ำเปล่าหรือแช่น้ำเกลือครับเนี่ย
แช่น้ำส้มกับน้ำเกลือ
อ๋อ เป็นมีเทคนิคนะครับ เทคนิค คือบ่ให้เปลือกมันดำ แม่นอยู่ ถ้าเขาผ่าเองบ่เกิน 5 นาที
บ่เกิน
<laughs> ดำปึ๊ด แม่น
แต่เอาว่างขายเลย
ครับ นี่ อันนี้คือลูกสดๆ ป๋าอ้วนไม่ได้แช่น้ำเกลือนะครับ อันนี้คือแกแช่เพื่อไม่ให้ผิวมันดำ มันส้ม ผิวมันจะขาวสวย เทคนิค ชิมก่อน
ที่เขามาทำแล้วแค่นั้นก็มะนาวซีกเดียวเขาก็
ครับ อ๋อ
ลูกได้
น้ำหวานครับ
หวานนะ หวานนั่นก็ได้อยู่
เนื้อพอดีเลยเนี่ย เป็นบักพร้าวสดด้วยครับ บักพร้าวสด
มะพร้าวสดนะครับ
บ่แม่นบักพร้าวเผา
ไม่ใช่มะพร้าว
พร้าวสด
ปั่นกันสดๆ เห็นๆ เลย
ครับ ลูกละ 20 บาท ลูกละหนึ่งใบเขียวเท่านั้นเอง เนื้อขนมก็มีนะ เนื้อมันก็จะหนากว่านี้ ถ้าจะสนใจเอาไปทำ
คัดได้หมด
ไส้ขนม แต่ส่ำนี้กำลังพอดีเนาะครับ
ส่ำ
นี้พอดี
กินน้ำกินเนื้อพอดีครับ
แห่นเลย ข้าวหนู หลังจากที่ห่างหายไปนาน กลับต่างจังหวัดนะครับ ไปเบิ่งข้าว
เกี่ยวแล้วบ่
ยังครับ ยังทันได้เกี่ยว กำลังเหลืองครับ อื้อหือ
ไล่หนู
มาเลย
เอาเกี่ยวข้าวไปดักหนู ยิงหนู ม่วน
เดี๋ยวนี้น้อยครับ บ้านเฮาหนู จักไปไสเบิด
สูญพันธุ์หมดแล้ว
เนาะ
คนกินหลายแต่เหมือนแต่ก่อนคน แต่ก่อนคนกินด้วยกันกินดีครับ
แม่น
หนูเนี่ย หนูนาเจ้าเขาเนี่ยมันคือหยังนี่
แม่นครับ
โอ้โห สุดยอดเลย คนก็บ่ไปกินนะ หนูนาเจ้าเขา
หวานชื่นใจ ถ้าแช่เย็นนี่แฮ่งสิหวานกว่านี้ ซื้อไปต้องไปแช่เย็นครับ
ซื้อทางตู้มาแล้ว แล้วตู้
เออ ครับ ป๋าต้องแช่เย็น
แช่ไว้ ลูกค้าเขากินเย็นๆ
แม่นครับ แม่นอยู่ ตู้น้ำแข็งธรรมดาเขาก็ได้ปอกแล้วถิ่มลงถังโลด บึบบึบบึบโลด
ถิ่มลงถังเลย
ครับ แม่น ง่ายๆครับ บ่ต้องซีเรียส น้ำแข็ง แม่นครับ
ง่ายๆ
กินเย็นๆ แม่นครับ อันนี้ไม่เย็นเฉยๆนะ ถ้าเย็นเนี่ยน่าจะหอมกว่านี้ อันนี้คือสดๆอ่ะ เหมือนมาจากสวนเลยนะ
ข้าวจากหวานข้ามคืนมื้อนึง
ครับ
สดๆเลย หวานนี่กันนะ สดๆหวานก็เนื้อนะ ที่ว่ากับบางนี่ก็หวานนี่ครับ
ครับ พร้าว บักพร้าวน้ำหอม บอกไว้นี่ครับ เทคนิคดีๆครับ นำไปต่อยอดได้ แช่น้ำเกลือ แค่นี้ก็ทำให้เนื้อ นี่เห็นบ่ อันนี้แบบธรรมชาติ เนื้อมันเริ่มสิออกไอ้เป็นสีส้มๆแล้วครับ อันนี้บ่ได้แช่ สดๆครับ แช่ก็แช่น้ำเกลือธรรมดาครับ
เกลือผสมน้ำส้ม สายชู
มาเลย มาอุดหนุนป๋าอ้วนได้ครับ ที่เดิม พิกัดที่เดิมครับ ร้านยากันเองเภสัช ปักหมุดได้เลย แซ่บๆ ฝากไว้ ฝากไว้ครับ